หลังกูจะไม่ต้องบอก
เออเออไหนลอง
เออ เออเออเออเนี่ยเอาลองว่าลองเออเออ
เออ เออเออ
หยุดเลยเออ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 อ่ะเดี๋ยวนานๆก็ลองคืนดู เออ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 เอ ได้ใช่เลย
โอ้
เบอร์เนี่ย เออนี่ก็จะขึ้นเนี่ยลองดิ
เออ
แม่ไปไม่เป็นทำไมกูจะสดเออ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 ดูไปนะมองนานๆไปดูป่ะเออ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 ได้ใช่เลย
อืม
เบิกดู
เบิกบายสี
มาดู
จะเลิกดูใบสี
โอ้ยมันไปยุ่งยากแล้วจะไปฟังหรอกลูก
แม่ มาถึงมาเออกูใครก็จะขำทันเว้ย
โอ้
พอมาจอดปั๊บมึงก็แม่มาถึงแล้วแต่งงานเลยแต่งงานเลยลองว่าดู
เออเออ
แม่มาถึงแล้วแต่งงานเลย
แม่อยู่โน่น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 
แม่ทำไมไม่มายืนตรงนี้เรา
ก็มันยืนอยู่ตั้งหลายคน
เอาเดี๋ยวแหละ
คุณแม่ค่ะมาถึงแล้วนะคะแต่งเลยค่ะแม่คุณแม่แต่งเลยค่ะ
ขาลูก
เออ
ยืน
เอิงเอิงเอิย ได้ใช่เลย เปิด
เบิกบายสี
โอ้ยไอ้อับปีสอนมวย โอ้
มาได้ใจเลิกเบิกใบสีแล้วมึงจะมาขำเรื่องอะไร นี่ถ้าเล่นอันนี้เป๊ะเลย
เออ
แค่นี้แหละที่ละบอกแหละนี่อ่ะตอนนี้ถึงบ้านแล้ว
เออ
ใช่ลูก
ถึงบ้านแล้วคุณแม่ครับ
จ๋าลูกพ่อพานุมาตร
ถ้าอย่างนั้นผมขอคุยคุณแม่สักครู่ได้ไหมแป๊บนึงนะ
ได้ลูก
ได้จ้ะได้จ้ะ
คุณแม่ครับ
คืออย่างนี้ลูก
ผมงงไปหมดเลย
ตอนที่หนูไปเรียนที่เมืองนอกธุรกิจการงานการค้าของแม่มัน
ท่านงงแล้วเหรอ
มีผู้มั่นไงมันงงไง
ขาดทุน แม่เลยก็ไปหยิบยืมเงินหนูน้ำใจมาส่งให้หนูเรียนให้จบปริญญากลับมาบ้าน
นะครับ
แล้วเหตุผลที่เราต้องตกลงกันถ้าหากแม้หนูเรียนจบมาเมื่อไรกลับมาถึงเมืองไทยหนูจะต้องแต่งงานกับหนูง่ามใจทันทีลูก
อ๋อ
อ๋อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้
จ้ะ
ครับแต่
เรื่องราวเป็นแบบไหน
ถ้าพานุมาตรกับหนูง่ามใจไม่แต่งงานกันแม้แต่บ้านเราก็จะไม่มีที่อยู่อาศัยเลยลูก
อ๋อ
แต่งงานแต่งงาน
ผมเข้าใจแล้วครับคุณแม่
จ้ะ หนู
เป็นไรครับท่านเป็นไรครับท่านอากาศเมืองไทยเป็นไงสงสัยที่เป็นแมงเมาเขานะ
อ๋อ ไม่ใช่
ผมไม่อายกูรู้ว่ามึงนึกเรื่องไม่ออก
ไม่ใช่ I love you
อยู่กับใครอย่างเงี้ย
<laughs> คุณแม่ครับถ้าอย่างนั้น
ว่าไงลูก
เดี๋ยวผมขอเวลาสัก7 วันได้ไหม
7 วันแล้วหนูจะทำอะไรลูกจะไปไหนล่ะ
คือว่าตอนเนี้ยผมเองนั้นยังไม่พร้อมเลยและยังไม่ได้ตั้งตัวที่จะสละโสดเลยขอเวลา7 วันเดี๋ยวจะไปเที่ยวเชียงใหม่กับเจ้าเป็ดซะก่อน
จ้ะ อ๋อ
พาเจ้าเป็ดไปเที่ยวเชียงใหม่
ไม่มีปัญหาลูกไม่มีปัญหาถ้าหนูอยากไปเที่ยวแม่อนุญาตลูกไปเที่ยว7 วันนะอย่าเกินเลยนะ
ได้ครับคุณแม่
น้องเขาจีรอลูกเอางั้นสั่งเสียกันซะลูก
เอา ได้ครับ
ไป ไปแม่เขาพัก
ไปอีหนูลูก
ไปเดินดีๆเดินดีๆนะกระทบกระเทือนลูกโอ้นี่กระทบกระเทือนลูกในท้องนั่นน่ะ
งามจิต อุ้ย หาแต่คนสั่งตีแม่
แต่อัลตราซาวด์ใช่ไหมนะ
แม่เข้าไปกินกาแฟก่อนนะคะ
ก็
งามใจจ้า
เผาเลยตูดไปแนบเลย
จ๋า
ถ้าอย่างนั้นแล้วพี่พานุมาตรขอเวลา7 วันนะ
ขอทำไมอ่ะ
เดี๋ยวพี่เองนั้นน่ะจะขึ้นเหนือไปเชียงใหม่
โอ้ยดีใจจังเลยขอบคุณนะคะแม่ยังไม่ทันได้แต่งงานเลยจะพาไปเฮนีมูนซะแล้ว ขอบคุณนะคะ
เออ เออ
เดี๋ยวงามใจจะรีบไปเก็บเสื้อผ้า
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนงามใจไม่ใช่อย่างนั้นที่บอกว่าจะไปเชียงใหม่อ่ะพี่จะไปกับเจ้าเป็ดแค่2 คนเท่านั้น
ไปสองคนกับไอ้เป็ด
ใช่ถือว่าเป็นการสละโสด
ถ้าจะไปกันสองคนอียังหนาตายยังมึงไม่ต้องถึงเชียงใหม่ดอกสนามบินแถวหนองบัวโคกก็รู้แล้วมึง
ทำไม
เที่ยวแค่นี้พอแล้วมึงไปหาอยู่แถวหนองบัวโคกเขาจับอึ่งไปมึงไป
โอ้ย
แกก็ว่าเขาคักหลาย
นอกท่านเนาะ กูก็ไม่ควรหนองบัวโคกเลย
ไปแค่7 วันนะ
7 วันเท่านั้นจ้า
รีบกลับมานะ
เขาจะรีบกลับมาแหละทนรอไม่ได้นี่
ไอ้เป็ด
รอไม่ได้ก็เอานี่ไปลองท้องกันเนาะ
เอ้ย
น่าเกลียด
น้ำลายหกจวกนะเกีย
หิวข้าว
เอ้ยผิวนี่เนี่ยกูรู้
อุ้ย
ไอ้เป็ด
ครับผม
ก่อนจะไป กูมีอะไรจะสั่งหน่อย
สั่งอะไรครับว่าที่คุณนาย
พูดดีเดี๋ยวมีเงินเดือนให้นะ
โอ้โห
เงินเดือนคนเฒ่าผมอยากได้แต่เก็บโลด
เขายังไม่ให้เลย
กูไม่เอา
ค้างอยู่2 เดือน
ไป ตังที่ตังสั่งอะไรครับ
ดูแลคุณพานุมาตรก็ให้ดีๆนะ
ถึงเนี่ยเริ่มถึง
ไป2ห้ามกลับมา3
กลับมาสี่ได้ไหมครับ
ถ้าจะ4ต้องมา4ที่นี่
ที่ไหนครับ
ที่นี่
ครับผม สี่ที่อื่น
ไม่ได้
ต้องมาสี่ที่
4ที่นี่
สี่ที่นี่
โอ้ยหมายถึงว่าอย่ามาสี่คน
แมลงวันแมลงหวี่
ครับผม
ตัวผู้ตอมได้ตัวเมียห้ามตอม
ทำไมล่ะครับ
เต้นถึง
เหรอ
ใช่
ถึงจะทำแมงวันแมงวี
อ๋อใช่หรือเป็นตัวผู้ตัวเมียเนี่ยกูแยกแยะอย่างดีแม้แต่ไก่กูก็ไม่ให้เข้าใกล้
เหรอไอ้ไก่เนี่ยมันยังพอดูตัวผู้ตัวเมียไอ้แมงวันนี่ดิ ตัวผู้เป็นแบบไหนครับ
โอ้ย เกิดนานไม่รู้อะไร
ก็
นี่
เห็นเขาเกิดก็เกิดไปกันเลยครับ
โอ้ เห็นเขาเกิดก็เลยเกิดตาม
จ้าจ้าจ้า
แต่ตายไปซะนั่น
เฮ้ยไม่อันนี้ไม่เอาแล้วครับไม่เหลือใจใครแล้วครับ
โอ้ นี่จะบอกอะไรให้แมลงวันแมลงหวี่ตัวผู้ตัวเมียดูไม่ยากเลยนะ
จ้า มันเป็นแบบไหนครับตัว
ตัวผู้ดูดีๆนะตัวผู้เป็นแบบนี้
จ้า ไหน
จิก
ดูครับท่านมาอยู่เมืองนอกมานานตัวผู้เนี่ยมันจะจึกดึกอย่างเงี้ย
นี่ ใช่
ตัวเมียล่ะ
จำไว้ ตัวเมียมันจะโอดโปดแบบนี้ แยกออกไหม
เป็น มันแยกออกแล้วกู
ตัวผู้จึ๊กดึกแบบนี้
ตัวเมีย
โอดโปดแบบนี้
โอ้โห ไว
โอเคเข้าใจ
เลย ขนาดนี้ยัง
พอเห็นปั๊บเราจะแยกออกทันทีโอ๊ยนี่มันตัวเมีย
ตัวเมียมันที่อุจุกนี่
สังเกตตรงท้องมันนะ
อ๋อและแมงวันตัวผู้ไงตัวเมียไงกระเทยล่ะแมงวันกระเทยล่ะ
เออมันเป็นไง
เอ๊ะเป็น กระเทยมันจะใหญ่กว่าตัวผู้ธรรมดา
โอ้เอ็ดเป็ดเลยนะ
กระเทยมันจะจึกดึกเลย
โอ้
จริง
ไม่ได้ไม่ได้กระเทยก็ไม่ได้
อันนี้ผู้ชายอันนี้ ตัวผู้อันนี้กระเทย ใช่ไหม
ไม่รู้ได้ไงวะเนี่ย
มึง รู้แต่กูนึกได้แค่นี้เอง
เข้าใจนะ
เข้าใจครับ
ถ้าแกขัดขืนคำสั่งฉันแล้วก็
ครับผม
เช็ค
นะ
ฮัลโหล
ไปก็
ไม่ใช่ของหลวงซื้อมาตัวละ 3,000
ถ้าแกขัดขืนคำสั่งของฉันที่ฉันสั่งไว้นะ กลับมา
ครับ
แพ้11หัว
หัว
เอ้ย หัว11แผล
ขอใหม่ครับ
คนอะไรไม่น่า11หัว
เจ้าที่แรงนี่แก่ด้วย
เออว่ะ
เออ
ขนาดเข้าห้องน้ำไปไม่
เฮ้ย
ตกใจคนหัวลุกสู้
เฮ้ยผีเหรอ
เข้าไปพอเปิดประตูในห้องน้ำ
โอ้
ตกใจกันหมดงอเป็นหนุ่มเลย
เฮ้ยเป็นไรอ่ะ
ผี
หมาออกจากห้องน้ำชนกระมังผ้า ตื่นทั้งหมาทั้งคนเลย
โอ้จะตั้งใจฟัง
เอานี่ ครับผม
ถ้าแกขัดขืนคำสั่งฉัน
หัว
หัว11แผล ตัวตั้งห้า
ครับผม
ไปก่อนนะคะพี่พนุมาตรค่ะ
โชคดีนะจ๊ะเดี๋ยวเจอกันนะอีก7 วัน บ๊ายบายจ้า
จะมีผัวละ
เสียงจวดแม่นนาลุทางยวง
พี่พนุมาตรค่ะ
จ๋า
เดี๋ยวงามใจอะไปก่อนนะคะ
จ้า
หายแล้ว
บ๊ายบายนะ
มีจริงแน่
เนี่ย
พี่พนุมาตรค่ะ
จ๋า
งามใจไปจริงๆแล้วนะ
จ้า
เดี๋ยวนี้รักใหญ่ๆเลย
พี่พนุมาตรค่ะ
โอ๊ยจะโดนหัวฉันอยู่แล้ว ทำไมไม่เอาไปด้านนู้น
ก็เขาว่าจิตแตะให้แม่มฟืดมันแม่งเสือกลอยขึ้นล่องหัวเจ้าของ ว้ายหาแม่มไง
ไฟเหมือนลูกบอลเลยนะ
แม่มที่ไปก็สั่งลายนี่เมียแค่นี้ถ้าได้กันนี่แม่มโคตรหึงเลยเมียแบบ
เออก็นั่นสิ โอ้ยนี่ขนาดยังไม่ได้ร่วมหัวลงโลงกันนะเพียงเท่านี้ยังเอาแต่ใจตัวเองขนาดนี้แล้ว
ใช่
แล้วถ้าหากว่าเป็นผัวเป็นเมียกันโอ้โหวันข้างหน้าฉันเดือดร้อนปวดหัวแน่
โอ้ย เอ้ยว่าแต่โทรศัพท์น่ะไม่ได้ถือดอกแกเชื่อฉันนี่
ทำไมว่างั้น
โอ้มันต้องมาคลองเลยกดดูว่าเอ็งคุยกับใคร
เออก็นั่นน่ะสิเอาเถอะ
พอของมันนี่โอ้ถามคุยมึงคุยกับใคร
เออ
คุยกับเพื่อน เดี๋ยวไป
ถ้าเป็นเราไม่ได้
ของมันนี่กลิ้งกลิ้งหลับเอง <laughs> พอเขาเห็นกลิ้งกูกำลังจะจับเหยียบกูรับเอง
เออถ้าอย่างนั้นเราไปเชียงใหม่กันดีกว่า
ครับเชิญครับท่าน
เออ
แหม่มืองาม ดูว่าพี่น้องพระเอกเนี่ยมืออย่างนี้ เนี่ยมือมันงามจริงเอาเนี่ยลิเกจริง ยกยังไงก็ลิเก มึงดูของกู
เดี๋ยว
มึงมาคือพวกหาชกฟืนแถวหนองบัวโคกมันมึง
อันนี้มือหรือแง่งขิงเนี่ย
บอกกูมือไม่งามคือมือมันเลียวสวยสวย
ไป
ถ้ามือกูงามขนาดนี้กูจะไปจับอะไร ไปเชียงใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย
ได้ช้า
คอยกันอยู่วัดหนองบัวตะแบงนี่แหละ
ทั้งสองคอยมา เอ่ยพาตาไทยไป
ถ้าใคร
พาแกนั่นแหละ
พานุมาตรครับ เพิ่งลงจากเครื่องกลับบ้านไม่กี่วันตรงดิ่งขึ้นเครื่องเพื่อจะไปเชียงใหม่ สี่เท้ายังรู้จักพลาดนักปราชญ์ยังรู้จักพลั้งคนขาดสติมีสตังยังเจ๊งได้ อันความดังไม่คงที่แต่ความดีสิคงทนอันความดีไม่มีขายใครอยากได้ต้องทำเอาเองณโอกาสต่อจากนี้ไปบทบาทการแสดงของนางเอกผู้นำทีมงานครับนางเอกคุณเพียวน้องข้าวเหนียวดวงพรก่อนปรากฏตัวด้านหน้าเวทีฟังเสียงใสๆจากน้องข้าวเหนียวมอบให้ครับ
ฟังเสียงดวงพรลูกสาวฤาษี ผูกมิตรไมตรี ขอความปราณีหน่อยนะ คิดอยากเป็นดาว จึงได้ เดินก้าวเข้ามา ขอแรงศรัทธา แฟนๆทั่วฟ้า
ตบมือดังๆต้อนรับน้องข้าวเหนียวครับ
ไทย ฟังเสียงวิงวอนออกตอนความรัก เสียง รำรำพัน ด้วยแรง ความหมาย เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ ดูแลให้แก สบาย เหน็ดเหนื่อยแค่ไหน ทำไป ก็เพราะความรัก นางเอกลิเก ยืนเท่ อยู่หน้าเวที สร้างสรรค์ความดี ขอการันตีสะท้อน น้าเป็ดพ่อ ร้อง คอยสร้างทำนองสอนตน แม่เป็นสายอีกคน แต่งตามเรื่อง ทุกตอน ขอกราบแฟนๆทั่วแดนประสงค์ ครู108องค์ มันคงดุจดัง สิ่งของ ให้มี ชื่อเสียงโอมเพียงดังเสียงคำวอนข้าวเหนียวดอกไม้ยอกรอน รับพรทั้งสิ้นประการ นางเอกลิเก ยืนแท้ อยู่หน้า เวที สร้างสรรค์ความดีขอการันตี สะท้อน น้าเป็ดพ่อ รอคอยสร้างทำนองสอนตน แม่เป็นสายอีกคน แต่งตามเรื่องตอน ทุกตอน ขอกราบแฟนๆทั่วแดนประสงค์ ครู108องค์ มันคง รุกดัง สิ่งของ ให้มีชื่อเสียง โอมเพียง ดังเสียงคำวอน ข้าวเหนียว โน้มน้าวโยกลอน รับพรทั้งสี่ ประการ กราบขอบพระคุณสำหรับเสียงปรบมือและก็รางวัลน้ำใจมากนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะคะ ขอกลั่นคำกล่าว ลูกสาว พ่อแก่ กราบพ่อกราบแม่ ที่มา เพราะรักสิ่งไทย ด้วยใจศรัทธา จึงคิดศึกษา สืบสาน หนูยังไม่ รวย ช่วยเป็นหลัก โปรดจงช่วยรัก และเลี้ยว รักหน่อยเถิดนา แม่ตาเขาเหนียวแค่เพียงเศษเสี้ยวสงสารโปรดช่วยเมตตายอมออกหน้าเวทีจะได้ยืนจุดนี้ นานๆยังไงวันนี้ก็ขอแรงเชียร์แรงใจไปยังสว่างด้วยนะคะแม่
เชิบเชิบ
เดี๋ยวผู้หญิงกลับไปหลับไปนอนกันก่อนนะอย่าคิดถึงนะ
สวยก็จริงนะสาวสาวจริงๆนะน้องแม้มีทองใจจะแต่ง คันแล้วมาถึงยามแรงจะพาน้องแต่ง ตัวเลย บทบาทการแสดงของเอกผู้นำทีมงานครับนางเอกคนเดียวน้องข้าวเหนียวดวงพร
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ไม่ตกสงสัยจะเสียตังค์200ฉันเองมีชื่อว่านฤมลค่ะ นฤมลเองนั้นเป็นสาวเหนือ ทุกวันเนี่ยพ่อกับแม่น่ะตายไปนานแล้ว ตั้งแต่ที่พ่อกับแม่จากไปนั้นมนเองก็ยังเป็นเด็กนะซึ่งยังไม่เคยได้เข้าโรงเรียนกับเขาเลยแล้วก็ทำให้ณเวลาเนี้ยมนอ่านหนังสือไม่ออกเลยอย่าว่าแต่อ่านเลยค่ะแค่เขียนก็ยังเขียนไม่ได้เลยเพราะว่าทุกวันเนี้ยมนก็มีอาชีพตักน้ำไปขายที่ตลาดทุกวันหรือไม่ก็ภายในหมู่บ้านเพื่อที่จะหาเงินมาซื้อข้าวกินประทังชีวิตตัวเองไปวันๆวันนี้ก็เช่นเดียวกัน นี่ก็แดดยังไม่ออกเท่าไหร่มนจะรีบไปตักน้ำขายดีกว่าขืนปล่อยให้แดดออกมากกว่านี้มีหวังร้อนตายแน่ๆเลยรีบไปตักน้ำดีกว่า ยกมือ กราบก้ม แล้วไหว้ ผู้ชมทั้งหลาย พวกเรารวมกัน มาเป็นลิเก โรงใหญ่ ไปไหน ใครก็ รู้จัก อนุรักษ์ศิลปินไทย ขอเชิญ เข้ามานั่งมาช่วยกันฟังเป็นกำลังใจ
คนเราเลือกเกิดกันไม่ได้ครับโลกมนุษย์มีคนจนก็ต้องมีคนรวยค้าเขากันไป
แฟนจะมีและมีฝรั่งแฟนคลับไม่ทิ้งไปไหน รักกัน มานานหลายปี อย่าหนี ไปมี แฟนใหม่ ดูสิ เขินเลย
พานุมาตรกับเจ้าเกตครับ